ไหนๆกันไหนๆแล้วนะครับ หลังจากมีประเด็นมาแบบนี้นะครับ ผมนะครับในนามแอดมินคนมักหมอลำนะครับ คนผู้ที่เป็นเจ้าของเพจและเจ้าของช่องคนมักหมอลำ ขออนุญาตนะครับชี้แจงแถลงไขไว้แบบนี้แล้วกันนะครับพี่น้องครับ เดิมที่นะครับช่องของคนมักหมอลำชื่อ นะครับรวมพลคนรักอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้องครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอย่างที่เรารู้ทราบกันดีนะครับ ว่า นะครับไผที่เอาชื่ออุ๋งอิ๋งมาใส่ มักจะโดนแซะโดนกระแนะกระแหนนะครับและ เพื่อเป็นการ save ตัวศิลปินคืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับผมเลยตัดปัญหาออกบ่เอาบ่ใส่ชื่อของอีหล่าอุ๋งอิ๋งมาตั้งชื่อช่องนะครับก็เลยได้เปลี่ยนนะครับอืมเปลี่ยนนะครับมาเกือบปีแล้วพี่น้องครับ คนที่เข้ามาหลังๆจะเห็นในนามของคนมักหมอลำนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมก็ต้องยอมรับนะครับ ในสิ่งที่ผมเกาะอุ๋งอิ๋งมาโดยตลอดนะครับและผมก็ประกาศไว้ชัดเจนถ้าผู้ใดเข้าไปใน Facebook ของคนมักหมอลำนะครับในเพจของคนมักหมอลำจะเห็นที่ผมปักหมุดไว้นะครับตั้งแต่วันที่สามสิบพี่น้องครับ สามสิบมีนาหกเจ็ดผมปักหมุดไว้แบบนี้บ่เคยลบบ่เคยเปลี่ยนหมุดครับพี่น้องครับ อืมว่าผมนี่ได้นำคลิปจากช่องต่างๆนะครับเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและคลิปที่เป็นกระแส มานำเสนอนะครับอืมโดยที่ผมก็อยากเอออาจจะพูดถึงคนนั้นคนนี้แน่นะครับ ถ้าเกิดผมไปพูดถึงคนอื่นแล้วปุ๊บแน่คนที่จ้องอยู่นะครับพี่น้องครับเฮ้ย รวมพลคนรักอุ๋งอิ๋งทำไมมาพูดถึงศิลปินคนนี้คนนั้นคนโน้นแน่เป็นประเด็นอีกนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยตัดประเด็นตรงนั้นไปนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ช่องของเฮาพูดถึงแต่อีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผม ชัดเจนมาโดยตลอดพี่น้องครับ ตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้นะครับ ผมชัดเจนมาตลอดว่าผมเกาะกระแสอุ๋งอิ๋งและผมก็ไม่ปฏิเสธนะครับ เออเพราะฉะนั้นให้เข้าใจตรงกันตามนี้นะครับแล้วเป็นอย่างผมยังเกาะกระแสอุ๋งอิ๋ง เพราะอุ๋งอิ๋งดังอุ๋งอิ๋งมีชื่อเสียง ถ้าไปเกาะกระแสคนอื่นหรือทำข่าวคนอื่น ช่องผม คงบ่โตมาถึงทุกมื้อนี้ นะครับ อันนี้ความจริงที่ต้องยอมรับและ ผมต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ไว้ณที่ตรงนี้เลยบ่ว่าสิเป็นครอบครัวอุ๋งอิ๋งตัวศิลปินเองอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือแม้กระทั่งผู้บริหารอย่างหนุ่มโจยมนินทร์นะครับพี่น้องครับ ที่ ผมได้นำคลิป หรือนะครับได้นำข้อมูลได้นำข่าวสารต่างๆจาก ตัวอีหล่าอุ๋งอิ๋งจากช่องของเพิ่นนะครับจากคนในสังกัดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมานำเสนอข่าวมาเฮ็ดข่าวมาเล่าความโดยนะครับเพิ่นบ่ได้เก็บค่าลิขสิทธิ์สักบาทพี่น้องครับและที่สำคัญไปกว่านั้นผมมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับเออเลี้ยงดูครอบครัวได้เพราะการนำคลิปการนำเสนอคลิปของสาวน้อยเพชรบ้านแพงการนำเสนอคลิปของอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่แหละครับพี่น้องครับอันนี้มันคือเรื่องจริงนะครับที่อยากจะพูดในวันนี้นะครับถ้าผมบ่เฮ็ดคลิปอีหล่าอุ๋งอิ๋งบ่เกาะอีหล่าอุ๋งอิ๋งผมบ่มาถึงจุดนี้บ่มีคนรู้จักผมป่านนี้ช่องผมบ่เติบโตมาถึง หนึ่งแสน ผู้ติดตามในเพจและย่างเข้า ห้าหมื่น ผู้ติดตามนะครับในทางแอปแดงนี่เองพี่น้องครับอืมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับทำยังไงก็ได้นะครับที่บ่ให้มีผลกระทบในทางเสียหายต่อศิลปินที่เรารักผมก็เลยต้องเปลี่ยนชื่อนะครับจากรวมพลคนรักอุ๋งอิ๋งมาเป็นคนมักหมอลำพี่น้องครับและนี่คือชื่อที่ผมตั้งขึ้นมาเองนะครับผมมีผู้ใดมาแนะนำว่าเอ้ยเจ้าจะต้องตั้งตัวนั้นตัวนี้โดยการรวมกลุ่มคนนะครับอันนี้มันเป็นการร่วมในความคิดของผมเองนะครับว่าผมนี่เป็นคนมักหมอลำคือคนมักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับผมติดตามหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาสักระยะหนึ่งแล้วก่อนอุ๋งอิ๋งเข้ามานะครับแต่ยอมรับว่าห่างหายไปก่อนอุ๋งอิ๋งจะเข้ามานะครับและได้กลับมาเบิ่งอีกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับที่ผมตั้งชื่อคนมักหมอลำเพราะผมนี่แหละคือคนนะครับผมคือคนนะครับคือมนุษย์คนหนึ่งนะครับผมมักหมอลำผมก็เลยตั้งชื่อว่าคนมักหมอลำนะครับถ้าเจ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังนะครับปล่อยผ่านปัดผ่านนะครับเออเพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าสิให้ผมไปตั้งชื่อคือเจ้าจังเสียหรือให้ไปติดตามเจ้าไปนำเสนอเจ้าผู้เดียวจังเสียช่องผมจะเติบโตมาถึงทุกมื้อนี่บ่ผมสิมีเงินเลี้ยงครอบครัวคือติดตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งบ่คือเฮ็ดข่าวอีหล่าอุ๋งอิ๋งบ่ลองพิจารณาดูนะครับและผมก็เชื่อว่านะครับ เอฟ ซี ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับที่เข้ามาดูในช่องของคนมักหมอลำอยู่ครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่น้องนะเพิ่นมาเบิ่งเพราะอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพิ่นมาติดตามข่าวอีหล่าอุ๋งอิ๋งบ่ได้มาติดตามคนมักหมอลำบ่ได้มาติดตามบ่าวโด่งพี่น้องครับเออและผมรู้ดีนะครับว่า เอฟ ซี พลังเงียบ เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งทุกผู้ทุกคนเนี่ยอยากเข้ามาเห็นอยากเข้ามาเบิ่งความเคลื่อนไหวของอีหล่าอุ๋งอิ๋งมื้อนี้เฮ็ดอีหยังแน่เอออีหล่า เว้าอีหยังแน่แม่นบ่พี่น้องอืมอีหลาอยู่ดีมีแฮงบ่แม่นบ่พี่น้องเออ นั่นล่ะครับ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งอยากเห็นแค่นี้อยากเห็นช่องที่พูดถึงอุ๋งอิ๋ง นะครับบ่ได้อยากเห็น เข้าไปพูดถึงคนอื่นที่เพิ่นมาติดตามผมเนี่ยให้เข้าใจตรงกันตามนี้นะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้วขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งทั้งหลายนะครับที่เข้ามาติดตามผมนะครับหรือไม่ติดตามแต่เข้ามาดูผมก็ขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะเอาจังใดก็เป็นกำลังใจกันอีกเช่นเดิมนะครับเออคลิปนี้บ่มีอย่างมากมายไปกว่านี้พี่น้องครับ อยากให้หูอยากให้เห็นนะครับ ว่าสิ่งที่ผมได้ทำลงไป นะครับหรือสิ่งที่ผมนะครับกำลังดำเนินการอยู่นะครับ มันจะเป็นไปในแนวทางไหนนะครับซึ่งผมก็ยืนยันคำเดิมและทำเหมือนเดิมนะครับ เออ เกาะกระแสอุ๋งอิ๋งคือเก่าพี่น้องครับ อันใดเฮ็ดให้เฮา มีเงินอันใดเฮ็ดให้เฮาเลี้ยงครอบครัวได้โดยไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายทำลายคนอื่นนะครับ ผมกสิเฮ็ดต่อไป แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งนะครับ มีคนบอกว่าข่อยนี่นะไปทำร้ายคนนี้นะครับ เออผมจะพิจารณาตัวเองนะครับและผมจะพิจารณาว่าจะทำต่อหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้ายังมีผู้สนับสนุนอยู่แบบนี้เออคนที่เขามาติดตามเขามาเบิงยังเห็นดีเห็นชอบนะครับในสิ่งที่เรากำลังกระทำนะครับและได้ดำเนินการต่อไปนะครับ ผมก็จะเดินไปในเส้นทางที่มันถูกต้องนะครับเออ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ อยากให้พินิจพิจารณาผมเชื่อว่านะครับหลายผู้หลายคนเขามาบ่ทราบช่องเก่าเฮาชื่อนี้แต่สำหรับคนที่ติดตามผมมานานแล้วนะครับเขาจะทราบดีครับพี่น้องครับ ผู้ติดตาม หนึ่งแสน คนบ่ได้เบอร์บ่ได้ฝัน นะครับได้มาจาก เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งล้วนๆพี่น้องครับและนะครับขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องครับกิริยาวาจาใดกล่าวไปแล้วบ่ถือบ่ควรบ่สุภาพต้องกราบขออภัยนำนะครับบ่มีเจตนาบ่ดีครับพี่น้อง